ตอนนี้ผมมีเพจ Facebook เป็นของตัวเองแล้ว เพจผมมีชื่อว่า ManasxGamer เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดไลค์และกดติดตามเพจ เพียงเท่านั้นเพื่อนๆก็จะสามารถติดตามข่าวสารจากเพจของผมได้ บางทีเพื่อนๆอาจจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร และในเพจจะมีการ stream เกมบ่อยๆนะครับ กดลิงก์ด้านใต้คลิปเลย
待ちに待ってた夏祭り、揺れる提灯薄明かり、今宵だけのブレイクをさあ
一気に行くべ。はい。
宴の始まりだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน และวันนี้ผมก็จะมาเล่าสไลม์ สิบหกจุดแปด ต่อกันเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการอัปเดต status ครั้งยิ่งใหญ่ของริมุรุ เวลโดล่า และเวลกินนั่นเองนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะได้รู้ค่า status ที่แท้จริงกันนะครับ และทุกคนจะได้เห็นข้อมูลเป็นตัวเลขแบบจริงๆนะครับว่าพลังของริมุรุเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนนั่นเองนะครับเอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยริมุรุก็คืนร่างสไลม์เพื่อผ่อนคลายละมุดเข้าไปในที่นอน ไม่รู้ทำไมในความมืดนี้ถึงได้สงบใจนัก ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยชีเอลก็ได้ขอรายงานขึ้นมานะครับ ว่าสิ่งที่เธอจะรายงานต่อจากนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ skill ของ master ซึ่งมันจำเป็นมากๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยริมุรุก็ตั้งตารออยู่นะครับ ผลต้องออกมาโดดเด่นอยู่แล้วล่ะ เตรียมใจพร้อมแล้วด้วย การปรับแต่งครั้งนี้จบลงได้ดีไม่ต้องเข้าสู่ sleep mode แม้จะใช้เวลาดำเนินการอยู่วันครึ่งถึงจะเรียบร้อย แต่ระหว่างนั้นริมุรุก็ทำการพูดคุยรายบุคคลได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หลังจากที่ริมุรุอนุญาตให้ชีเอลรายงานเนี่ยข้อมูลก็แสดงขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยริมุรุหรือริมุรุเทมเพสเนี่ยมีค่า อี พี หรือค่าพลังมากถึง แปดล้านหกแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ บวกดาบอสูรมังกรเข้าไปอีก สองล้านสองแสนแปดหมื่น นั่นเอง รวมๆแล้วค่าพลังของริมุรุตอนนี้ก็เกิน สิบ ล้านแล้วนะครับ เผ่าพันธุ์จิตวิญญาณมารศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงสุด Ultimate Slime เทพดาราอสูรมังกรเมือก อุปถัมภ์พระเมตตาแห่งมิตรภาพ ฉายา Chaos Create จักรพรรดิโลกมารศักดิ์สิทธิ์ เวทมนต์ เวทตระกูลมังกร เวทอัญเชิญจิตวิญญาณชั้นสูง เวทอัญเชิญปีศาจชั้นสูง และอื่นๆ skill มานัสชิเอล skill เฉพาะตัว ยานครอบจักรวาล จิตคุกคามวิญญาณมังกร เปลี่ยนร่างครอบจักรวาล Ultimate skill อัสทอสเทพแห่งความว่างเปล่า Ultimate skill ชุบนิกุลัส ราชันแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความต้านทาน ลบล้างการโจมตีทางกายภาพ ลบล้างผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ลบล้างสภาวะผิดปกติ ลบล้างการโจมตีทางจิต ต้านทานการโจมตีจากเวทศักดิ์สิทธิ์ ผลออกมาประมาณนี้ ถึงจะไม่รู้สึกถึงเท่าไหร่ แต่ค่าชีวิตของริมุรุก็สุดยอดเลยแฮะ ถ้ารวมของส่วนโชกุโทหรือดาบตรงเข้าไปด้วยนะก็เกิน สิบ ล้านอีก ตอนนี้เป็นดาบโชกุโทที่ริมุรุใช้จนชินแล้ว แต่ก็สมเป็น god พอได้รับอิทธิพลจากลักษณะเผ่าพันธุ์ของริมุรุไปด้วย ก็เลยเปลี่ยนรูปร่าง ตอนนี้เลยเรียกว่า ดาบอสูรมังกร มีรูทั้งหมดสองรู พอดาบคู่ใจพัฒนาขึ้นไปด้วยแบบนี้ริมุรุก็พอใจ ถ้าตั้งชื่อให้อย่างเป็นทางการ จะวิวัฒนาการอีกไหมนะ ไม่หรอกมั้ง ไม่หรอก ไม่ใช่ว่าไม่อยากทดลอง แต่ไม่อยากตั้งชื่อแบบขอไปที เอาเถอะ ไว้นึกชื่อเท่ๆออกค่อยเปลี่ยนชื่อให้ละกัน แม้ว่าค่าชีวิต หรือก็คือปริมาณพลังงานจะสูงลิ่ว ก็ยังวางใจไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงเดียโบ เบนิมารุ แล้วก็เซกิออนแค่พวกเททาโรซ่าสามสาวปีศาจก็มีความสามารถในการต่อสู้สูงแล้ว ยิ่งเททาโรซ่าขนาดสู้กับเวลกินที่มีปริมาณพลังงานสูงกว่าเป็นสิบเท่า ก็ยังสู้ไหวเลย ตามที่เข้าใจจากตัวอย่างนี้ สิ่งสำคัญไม่ใช่ค่าพลังชีวิตสูงหรือต่ำ แต่อยู่ที่จะใช้พลังได้ดีหรือเปล่าต่างหาก พลังนั้นคือพลังที่ประกอบจากปริมาณพลังงาน เลเวล แล้วก็ความสามารถสามอย่าง ในการต่อสู้กับทัพจักรวรรดิ พวกเขาใช้พลังได้อย่างเต็มที่เมื่อคิดถึงการต่อสู้หลังจากนี้แล้วริมุรุเองก็แพ้ไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ในระดับปัจจุบันถ้าไม่นับคาเรล่าริมุรุก็อยู่เหนือสุด ขณะวางใจว่ายังไม่เสียหน้า ก็ลองไปดูประเด็นอื่นบ้าง อารักษ์ที่ริมุรุได้จากเวลล่าหายไป ตอนนี้กลายเป็นผู้อุปถัมภ์แทน จากฝ่ายได้รับการคุ้มครอง กลายเป็นฝ่ายให้การคุ้มครองแทนริมุรุเองก็เติบโตขึ้น ไม่ใช่เวลามาหนีความจริงแบบนี้สิ ไม่ได้ถึงขั้นเบาตัวหรืออะไรนะ แต่ skill ของริมุรุเหลือแค่สองอันแล้วใช่ไหมเนี่ย คุณเชเอลเริ่มอธิบายอย่างดีใจราวกับจะตอบคำถามของริมุรุ ซึ่งคุณเชเอลเนี่ยก็ได้รายงานนะครับว่าก่อนอื่นก็เอาราฟาเอลกับเบลซิบิวที่ไม่จำเป็นแล้วมารวมกัน ซึ่งริมุรุก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากคุณชิเอลเนี่ยได้พูดว่าไม่จำเป็นแล้วนั่นเอง บอกว่าราฟาเอลที่เป็นร่างตั้งต้นของตัวเองไม่จำเป็นแล้ว ก็เลยเอาไปใช้ร่วมกันเลย ซึ่งริมูรุเนี่ยก็เข้าใจว่าถ้าไม่มีราฟาเอลแล้วไม่ใช่ว่าคุณชิเอลจะอยู่ไม่ได้หรอ ซึ่งคุณชิเอลเนี่ยก็ตอบกลับมานะครับว่าเขาเนี่ยแยกตนเป็นอิสระแล้วจึงไม่จำเป็นต้องกังวล เธอเนี่ยตอบคำถามริมูรุอย่างใจเย็น กระทั่งราฟาเอลที่เรียกได้ว่าเป็นร่างต้นของตัวเอง อาจารย์ชิเอลยังลบทิ้งได้ง่ายๆ ทำแบบนี้ก็ตกใจอยู่หรอก แต่ในเมื่อมันเหมือนเปลือกเปล่าแล้วก็ไม่มีปัญหา สิ่งสำคัญคือเนื้อในต่างหากสำหรับชิเอล คงดำเนินการโดยไม่รู้สึกรู้สาหรือเจ็บปวดอะไรเลย ดูจากจุดที่ไล่กำจัดความสามารถที่ไม่มีประโยชน์ออกไปแล้ว ก็สะท้อนความเนี้ยบออกมาได้ดี แต่ว่าไม่มีปัญหาก็ดีอยู่หรอก แต่นี่จำเป็นต้องกำจัดกระทั่งเบลเซบิวเลยเหรอ ซึ่งคุณราฟาเอลก็ตอบกลับมานะครับว่า แน่นอนว่าแล้วเชียว น่าจะตรวจสอบก่อนให้ทำริมูรุถามด้วยความใจแป้วลง ขณะที่ชิเอลตอบอย่างมาดมั่นเหมือนอ่านใจริมูรุออก จากนั้นก็ดึงดันอธิบายต่อเนื่องอย่างร้อนแรง ถ้าดูจากผลลัพธ์ skill ของริมูรุเปลี่ยนไปจนไม่เหลือเขาเดิม นี่ไม่ใช่แค่ระดับแก้ไขแล้ว ไม่สิ เห็นเอา skill มารวมกันแล้วปรับแต่ง แต่รู้สึกเหมือนรับไม่ค่อยได้แฮะ ทีนี้มาพูดเรื่อง skill ที่เป็นหัวใจสำคัญกันดีกว่า อย่างแรกคืออาซาทอสซึ่งเกิดจากราฟาเอลกับเบลเซบิลรวมกัน ไม่ใช่แค่นั้น แต่เหมือนจะสังเวยเวโดล่า ราชันมังกรวายุข้างกับเวลกิน ราชันเพลิงระอุที่เพิ่งได้มาไปด้วย แต่ว่าความสามารถนั้นได้รับการถ่ายทอดต่อมา เลยไม่มีปัญหาอะไร สรุปก็คือกลืนกินดวงวิญญาณทำลายความว่างเปล่า มิติเลขสมมุติปลดปล่อยตระกูลมังกร เพลิงระอุวายุคลั่งแปลงแก่นตระกูลมังกร เพลิงระอุวายุ บงการช่องว่างปริภูมิเวลา ม่านพลังพหุมิติเป็นความสามารถของอัสทอสนั่นเอง แม้ว่าอัญเชิญตระกูลมังกรที่มีอยู่เดิมจะหายไป แต่การปลดเปลื้องเป็นอิสระและปลดปล่อยซ้ำ ดูท่าจะไม่มีปัญหา เดิมที ด้วยความตั้งใจของพวกเวลล่าที่ได้รับอิสระก็มาหาริมุรุกันตามใจชอบอยู่แล้ว จึงเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องมี ส่วนที่คาใจคือ แปลงแก่นตระกูลมังกร สิ่งนี้เป็นความสามารถที่แปลงเป็น Blade Core แก่นดาบสำหรับใส่ในรูบนโชคุโทของริมุรุตรงตามตัวอักษร ขอย้ำอีกครั้งว่าตระกูลมังกรที่เป็นร่างพลังงานมหาศาลจะกลายเป็น Blade Core แก่นดาบ การกระทำแบบนั้นจะก่อให้เกิดพลานุภาพสุดยอดแค่ไหน แค่นึกภาพก็กลัวแล้ว ดูเหมือนต้องได้รับความสมัครใจจากเจ้าตัวก่อน แต่มันก็น่ากลัวเกินไป เลยนึกภาพตอนที่ใช้ไม่ออกเลย ผนึกไว้แล้วกันริมุรุคิดก่อนจะได้ใช้เสียอีก เอาเถอะ ต่อให้ไม่ได้กังวล เวลกินก็คงไม่ยอมอยู่แล้วแหละแต่เวโดล่าก็อาจจะเอาด้วยแล้วบอกลองใช้ดู กังวลอยู่นิดๆ แล้วจะเก็บเจ้านี่ไว้เป็นความลับ ที่สำคัญกว่านั้นที่น่ากลัวจริงๆก็คือ ความสามารถที่แท้จริงของอาซาทอสที่ถูกควบรวมและปรับให้เหมาะสมที่สุดต่างหาก กลืนกินดวงวิญญาณ ล่าเหยื่อ ตะกะฉบับเสริมแก่งสุดยอด สามารถกินเป้าหมายพร้อมดวงวิญญาณเข้าไปได้เลย ทำลายความว่างเปล่า พลังทำลายล้างเชิง ultimate ที่จะเติมเต็มโลกอลหม่าน ซึ่งสามารถควบคุมได้สมบูรณ์ด้วยมานะ มิติเลขสมมุติโลกอลหม่าน เป็นฉบับพัฒนาการขั้นสุดยอดของกระเพาะบวกคัดแยก คุกสำหรับผนึกเป้าหมายที่ควรคัดแยกออกมา บงการช่องว่างปริภูมิและเวลา ยังรู้ถึงเวลาและมิติ แค่นึกก็สามารถเคลื่อนย้ายพริบตาได้ ส่งผลได้กระทั่งเวลาด้วย ม่านพลังพหุมิติ ม่านพลังหลากชั้นรูปแบบทำงานตลอดเวลา ปกป้องสมบูรณ์ด้วย Dimension Field อาณาเขตรอยเลื่อนมิติ นี่คือคำอธิบายของอาจารย์ชิเอล สุดยอดน่าดูเลยแฮะ น่ากลัวตรงที่คิดจะปรับแต่งพวกนี้ตั้งแต่อยู่ระหว่างการต่อสู้นี่แหละ แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง ปกป้องสมบูรณ์ด้วย Dimension Field มีอันนี้แหละที่ยังเชื่อถือไม่ได้ ถึงจะแข็งแกร่งปลอดภัยกว่า Distortion Field แต่ในโลกนี้ไม่มีคำว่าแน่นอน ริมูรุไม่โดนหลอกหรอกนะ อีกอย่าง รันก้าก็ได้ฮาร์สทูนมาแล้ว ความสามารถของริมูรุจะร้ายกาจขึ้นก็สมเหตุสมผล ดังนั้นแทนที่จะตกใจ กลับรู้สึกอึ้งว่าถ้ามีอาซาทอสอยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องมี skill อื่นละมั้ง ส่วนความสามารถที่สองคงไม่ต้องบอกก็คือ ชุบนิกุลัสนั่นเอง ด้วยการ Alteration ครั้งนี้ทำให้ความสามารถของริมูรุมีสองสิ่งที่กล่าวมา เห็นชัดว่าถูกเสริมความแข็งแกร่งก่อนจะรวมกัน พันนึกขึ้นมาได้ว่ามีความสามารถที่หายไปแล้วอยู่ด้วย อย่างเช่น เร่งการคิดคำนวณ แต่ตอนนี้ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาแฮะ ซึ่งคุณชิเอลก็ขยายความเพิ่มนะครับว่า ความสามารถพวกนั้นคือเร่งการคิดคำนวณ คาดการณ์การโจมตีในอนาคต วิเคราะห์ประเมิน ประมวลแบบขนาน ผสาน คัดแยก ละการร่าย รู้แจ้งสรรพสิ่ง ห่วงโซ่อาหาร บงการความคิด บงการกฎเกณฑ์ แปลงธาตุ พวกสายคำนวณทั้งหมดได้รวมอยู่ที่ตัวชิเอล ดังนั้นก็จะตอบสนองได้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม ริมูรุก็คิดนะว่าทำเกินไปหน่อย แต่ก็เปลี่ยนความคิดว่ามันจำเป็นสำหรับการต่อสู้หลังจากนี้ คือริมูรุทำตัวอ่อนแอ ก็จะมีคนต้องตายเพิ่มขึ้น เพื่อจะตัดสินใจให้เด็ดขาด และกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุข คงมัวเกรงใจหรือออมมือให้กันอยู่ไม่ได้ หลังจากที่ริมุรุตรวจสอบพลังตัวเองเรียบร้อยแล้ว เขาก็มาตรวจสอบพลังเทียบกับของเวโดล่านะครับ ซึ่งเวโดล่าหรือเวโดล่าเทมเพสเนี่ยมีค่าพลังหรือ อี พี มากถึง แปดสิบแปดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เผ่าพันธุ์ จิตวิญญาณมารศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุด ตระกูลมังกรที่แท้จริง อุปถัมภ์พระเมตตาแห่งความอุดมสมบูรณ์ การพิทักษ์แห่งวายุคลั่ง ฉายา มังกรวายุคลั่ง skill เฉพาะตัว ญาณครอบจักรวาล จิตคุกคามวิญญาณมังกร เปลี่ยนร่างครอบจักรวาล ultimate skill ในอาราโทเทป ราชันแห่งความอลหม่าน ความต้านทาน ลบล้างการโจมตีทางกายภาพ ลบล้างผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ลบล้างสภาวะผิดปกติ ลบล้างการโจมตีทางจิต ต้านทานการโจมตีจากเวทศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสภาพปัจจุบันของเวโดล่า คงไม่ต้องบอกว่าความต้านทานสมบูรณ์แบบ แต่ที่ควรสนใจเป็นอย่างพิเศษคือค่าชีวิตที่เพิ่มพรวด แต่ว่าดูจากค่าชีวิตแล้วก็นึกขำมากกว่าจะตกใจนะ หมอนั่นหน้าแตกตอนวัดค่าด้วยนี่นา เรื่องเกิดขึ้นมาตอนหลังเมื่อเย็นริมุรุมีนัดคุยกับอันติมาเลยลุกจากที่นั่งทันที แต่ว่าเวโดล่ากลับมาขวาง กากฮ่าฮ่าฮ่าริมุรุเอ๋ย เห็นว่าตอนนี้เจ้าไล่นัดพบพวกเบนิมุรุอยู่นี่นาข้าเองตอนนี้ก็ว่างอยู่พอดี ทันทีที่ริมุรุเห็นเวโดล่าพูดขึ้น เขาก็ปฏิเสธขึ้นอ่าแต่ฉันยุ่งอยู่นะ โทษที ไว้ค่อยเล่นด้วยหลังจากทุกอย่างเรียบร้อยนะ ช้าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่แบบนั้น แค่จะถามว่า แล้วไหนล่ะ การนัดคุยกับข้าต่างหาก หา นัดคุยกับเวโดล่าไม่จำเป็นสักหน่อยนี่ จะว่ายังไงดี เวโดล่าไม่ใช่ลูกน้องของริมุรุ แล้วถ้าคิดจะทำ แค่ถามคุณเจเอลก็รู้เรื่องแล้ว ซึ่งเวโดล่าเนี่ยก็มั่นใจนะครับว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ เขาเนี่ยวัดค่าพลังได้ที่ แปดสิบแปด ล้านเป๊ะนะครับ แต่พอให้ริมุรุมาวัดเนี่ยริมุรุก็วัดได้แค่ แปดสิบแปดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ไม่ผิดแน่นอนนะครับ ซึ่งเวโดล่าเนี่ยก็ทำหน้าพยองนะครับ แล้วก็หัวเราะ เขาเนี่ยได้ถอดเสื้อโค้ทของเขาทิ้งนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าลองวัดใหม่อีกทีสิ ซึ่งริมุรุก็ได้วัดใหม่ให้กับเวโดล่านะครับ เขาเนี่ยก็ได้คิดในใจนะครับว่าแค่ถอดเสื้อผ้าหนักๆออกค่าก็เพิ่มขึ้น ไม่มีเรื่องแบบนั้นหรอกจริงๆใช่ไหม จะเป็นไปได้ยังไงเล่า ซึ่งริมุรุเนี่ยก็ได้ให้เจเอลวัดค่าพลังของเวโดล่าอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งพลังเนี่ยก็ยังเท่าเดิมนะครับ แปดสิบแปดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ ซึ่งเวโดล่าที่มั่นใจว่าตัวเองจะแข็งแกร่งขึ้นถ้าหากถอดเสื้อโค้ทออก ก็หน้าแตกจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเลยนะครับพอมานึกดูแล้วตอนนี้ริมุรุก็ขำเป็นอย่างมากนะครับ แต่เรื่องที่ปริมาณพลังงานมหาศาลนั้นเป็นเรื่องจริง ต่อให้ตรวจสอบแบบจริงจัง ถ้าไม่ใช่ระดับ ultimate ก็โจมตีไม่เข้าหรอก อีกอย่างความสามารถที่เวโดล่าได้มาก็อันตรายมากด้วย พอได้อาจารย์ชิเอลปรับแต่งให้ เลยวิวัฒนาการไปเป็นในอาราโทเทป ซึ่งในนั้นมีความสามารถหลากหลายอย่าง เช่น เร่งการคิดคำนวณ วิเคราะห์ประเมิน รู้แจ้งสรรพสิ่ง ควบคุมความน่าจะเป็น ตัวตนคู่ขนาน ตรวจสอบความจริง ควบคุมช่องว่างปริภูมิเวลา ม่านพลังพหุมิติรวมอยู่ด้วย และเพราะคุณชิเอลเป็นคนรวบรวมประกอบขึ้นมาให้ ก็เลยใช้ง่ายผิดกันคนละเรื่อง ขนาดเวดาร่ายังมีตัวตนคู่ขนานแล้วเลย แม้จะรู้สึกว่า skill นี้ร้ายกาจตั้งแต่ตอนสู้กับเวลกิน แต่ในกรณีของเวดาร่าจะมีควบคุมความเป็นไปได้อยู่ด้วย ให้ความรู้สึกว่าเป็นอมตะอย่างแท้จริง แต่เดิมทีตราบใดที่ริมุรุยังอยู่ก็ไม่ตายอยู่แล้วนะ เพราะในตัวริมุรุยังมีแกนจิตใจของเวดาร่าอยู่ ทั้งความทรงจำความรู้สึกก็มี backup พร้อม ยิ่งกว่านั้น พอรวมเข้ากับการสร้างร่างอื่นออกมา การทำลายเขาจึงไม่น่าเป็นไปได้เลย เหตุการณ์ฆ่าชีวิตอาจจะน่าขำ แต่ก็รู้สึกพึ่งพาได้ ดีแล้วล่ะที่เป็นเพื่อนกัน ก็นะค่าชีวิตของเวดาร่ามากกว่าริมุรุสิบเท่า ถึงสู้ไปก็คงไม่ชนะ แต่ก็มีข้อสงสัยอยู่นิดหน่อยริมุรุเอาชนะเวลกินได้ แล้วยังใช้ล่าเหยื่อไปด้วย ตอนนั้นค่าชีวิตของเวลกินน่าจะ ยี่สิบหกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น ได้ อันหนึ่งส่วนที่ริมุรุกินเข้าไปมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ระหว่างฟื้นตัว ส่วนที่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั้น ถ้าถามว่าไปไหน ก็ต้องบอกว่าย้อนกลับมาอยู่กับส่วนที่ริมุรุกินเข้าไป สมกับเป็นคุณชิเอล ไม่มีพลาดเลย ทีนี้จากนี้แหละประเด็นหลักในเมื่อกินพลังงานเข้าไปมากขนาดนี้ แต่ค่าชีวิตของริมุรุก็ยังดูน้อยอยู่เลย ซึ่งมันก็แข็งแกร่งพอแล้วนะนะ แต่สิ่งสำคัญคือ sense การต่อสู้มากกว่าด้วย แต่มันก็ยังคาใจนิดๆอยู่ดี ซึ่งตอนนั้นเนี่ยชิเอลก็ได้ตอบข้อสงสัยของริมุรุนะครับ เรื่องนั้นย่อมแน่นอนอยู่แล้ว พลังงานที่ล่ามาจะรับเข้ามาครั้งหนึ่ง แต่ได้เปลี่ยนเป็นเลือดเนื้อของ master ซึ่งจะใช้เป็นปลดปล่อยตระกูลมังกรแทน สรุปก็คือค่าชีวิตสูงสุดของริมุรุในตอนนี้ จะต้องคำนวณรวมค่าชีวิตของเวเดล่ากับเวลกินเข้าไปก่อนถึงจะถูกต้องริมุรุได้แต่อึ้งเท่านั้น สรุปว่าตอนที่ใช้ปลดปล่อยตระกูลมังกรริมุรุถึงจะแสดงพลังงานสูงสุดออกมาได้สินะอือแต่ว่านะ พลังที่ได้มามันก็ออกมาเหมือนกัน ถึงพลังงานเพิ่มขึ้น แต่ก็เหมือนเดิมอยู่ดีมั้ง อย่างเวลกินขีดจำกัดก็ชนเพดานแล้ว เลยออกไปในทางการเพิ่มขึ้นของตัวเลขแทน เรื่องนั้นน่ะ ที่จริงมันก็ไม่มีขีดจำกัดของพลังหรอก ถ้าไม่โดนตัวมันก็ไม่มีความหมายด้วย หากไปถึงระดับทำลายดวงดาวได้ ก็ยิ่งควบคุมยาก พลังยิ่งใหญ่ไม่ได้มีความหมายอะไรริมุรุยิ่งรู้ซึ้งในเรื่องนี้ จะให้พูดง่ายๆก็คือ ถ้าหากจะวัดค่าพลังที่แท้จริงของริมุรุ ก็ต้องวัดตอนที่ริมุรุใช้ปลดปล่อยตระกูลมังกร ซึ่งรวมค่าพลังของเวลกินกับเวโดล่าเข้าไป และบวกกับค่าพลังของริมุรุนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วน่ะก็เกิน หนึ่งร้อย ล้านขึ้นไปนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ริมุรุแกเป็นตัวอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่าชีวิตของเวลกินน่ะก็เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ เวลกิน เธอมีค่าพลังชีวิตมากถึง เจ็ดสิบสี่ล้านสามแสนห้าหมื่นแปดสิบเจ็ด เผ่าพันธุ์ จิตวิญญาณมารศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุด ตระกูลมังกรที่แท้จริง อุปถัมภ์ความรักและเมตตาแห่งเพลิงระอุ ฉายา มังกรเพลิงระอุ เวทมนต์ เวทตระกูลมังกร skill skill เฉพาะตัว ญาณครอบจักรวาล จิตคุกคามวิญญาณมังกร เปลี่ยนร่างครอบจักรวาล ultimate skill คทูกา ราชันเทพเพลิง ความต้านทาน ลบล้างการโจมตีทางกายภาพ ลบล้างผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ลบล้างสภาวะผิดปกติ ลบล้างการโจมตีทางจิต ต้านทานการโจมตีจากเวทศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสถานะปัจจุบันของเวลกิน จากสถานะที่หายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เติบโตเพิ่มขึ้นมาก จะเรียกว่าเติบโตหรือวิวัฒนาการดีนะ ความสามารถยังเป็นไปตามที่คุณเชเอลดำเนินการไว้ แต่คงใช้ได้เต็มที่ไม่ผิดแน่ ส่วนข้างในของคาทูกาจะมีเร่งการคิดคำนวณ กระตุ้นความระอุ ตัวตนคู่ขนาน ควบคุมช่องว่างปริภูมิเวลา ข้ามมิติ มารพลังพหุมิติ ก็นะ โกงสุดๆ อีกอย่างสำหรับริมุรุแล้ว เพิ่งจะแยกกันไปไม่กี่วันก็จริง แต่เวลกินสั่งสมประสบการณ์แบบไหนมาบ้างก็ไม่รู้ พรุ่งนี้จะได้เจอแล้ว ยังลังเลอยู่เลยว่าควรคุยด้วยยังไงดี เพราะกลัวว่าถ้าทำให้โกรธขึ้นมาจะเป็นยังไง เลยตัดสินใจว่าจะระวังไม่ให้ทะเลาะกันอีก การพบปะรายบุคคล เพื่อตรวจสอบสถานะโดยอาจารย์ชิเอลก็จบลงโดยสวัสดิภาพด้วยประการฉะนี้อ้าวละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสรุปสไลม์ สิบหกจุดแปด นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยทุกคนก็จะดูข้อมูลอันเป็นที่แน่นอนของริมุรุเวโดล่าแล้วก็เวลกินแล้วนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเนี่ยพี่แกก็เทพสุดๆเลยนะครับเอาละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และเปิดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่าเรื่องอะไรต่างๆ ทุกคนจะได้กดเข้ามาดูอย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ